เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มาคำนวณให้ดูครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ มาจากฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เราก็จะนับย้อนกลับไปว่า หกสิบ งวดที่เราเคยส่งมานะครับหกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมันเท่าไหร่ โดยการเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ นะครับ เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเอง ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าคำนวณกันอย่างไร เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมสมทบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นการได้รับสิทธิ์หรือการนับนะครับ งวดของการส่งเงินสมทบนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ไม่ได้นับว่าคุณส่งประกันสังคมเท่าไหร่นะ ให้นับว่าเริ่มนะครับ มีการส่งเงินสมทบประมาณเท่าไหร่ก็นับจากช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะบางคนเนี่ยส่งมาตั้งแต่มีการจัดตั้งประกันสังคมเลยนะครับส่งมา สามสิบสี่สิบ ปี แต่แท้จริงแล้วนะครับ ประกันสังคมมีการเก็บเงินสมทบจริงๆจังๆ คือ ยี่สิบสี่ ปีประมาณนี้นะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราจะได้เป็นบำนาญชราภาพ โดยได้รับร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงจ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ จ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น เงินสมทบประกันสังคมนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง เงินสมทบประกันสังคม ส่งมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วิธีการคิดคำนวณนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมานะครับ สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เพิ่มอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เราต้องควรได้อยู่แล้วนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ หกพันสามร้อยหกสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปี ส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต เงินสมทบประกันสังคมนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปีลบ สิบห้า ปีเท่ากับ สิบ ปีส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหนมานำนำมาคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับเท่ากับ สามพันห้าร้อยหนึ่ง บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ส่งเงินประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ก็เป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นี่คือตารางนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ถ้าส่งประกันสังคมด้วยจำนวนปีนะครับ ดังต่อไปนี้ก็จะได้รับเงินบำนาญนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยฐาน โดยเงินสมทบนะครับ เงินสมทบที่ส่งเงินสมทบชราภาพนะครับ เริ่มมีการ นับนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นดูช่วงเวลานับด้วยนะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหน อยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทน คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่ง นะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ